โอเคครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับวันนี้ช่อง rung lux นะครับ วันนี้ไม่ได้มาสอนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เปิดเปิดเปิดไฟหน่อย เปิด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  มาเปิดไฟแล้ว วันนี้ครับผมจะมารีวิว อันนี้บอกกันเลยนะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะคะผมผู้ผู้ติดตามแค่นี้เขาไม่น่าจะมาสปอนเซอร์เรานะ เขาไม่ได้จ่ายนะ วงเล็บด้วยนะ เดี๋ยวตัดต่อวงเล็บเขาไม่ได้จ่ายโอเคนะ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว อันนี้ครับเป็นของจิ๋วนะคะผมดูดิจิ๋วมากจิ๋วจิ๋วแค่นี้เองอะ
ไหนเอาไปใกล้ๆหน้าหน่อยสิลูก
จิ๋วมาก จิ๋วแบบจิ๋วมากอะทุกคนแล้วมันคือทุกคนดูนะมันเหมือนจริงมากแบบว่า อันนี้พลังงานสิบแคลอรี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรน้ำตาลอย่างนี้ นี่มีออย เอ้ยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ออยอันนี้เออออยนะครับ
ส่วนประกอบอ่ะวันที่อะไรครบ
นะแล้ว ใช่วันหมดอายุวันที่ครบเหมือนจริงเป๊ะแล้วมันสามารถฉีกได้นะคะผม
อันนี้มันของเล่นเหรอคะ
ใช่ครับมันนี่ของเล่นฮะมันสามารถฉีกแล้วโชว์ได้ ฉีกอะฉีกอย่างนี้มันก็โชว์อย่างนี้นะครับผม
อ้าว กินได้จริงเหรอคะไหนไหนขอดูในซองมัน
มันกินได้จริงนะ
มีมีกี่อันคะแบ่งมั่งค่ะแบ่งตากล้องด้วยค่ะ
หนึ่งนะในปากหนึ่ง
อ่ะแล้วข้างในไหนเปิดกว้างๆค่ะ โอ้
สองสามสี่ห้า ห้าชิ้นครึ่งนะคะเพราะมันแตกไปชิ้นหนึ่งนะ
อุ้ยไหนไหนเคี้ยว
อืมแต่รสชาติเหมือนของจริงเป๊ะเลย
โอ้โห
กินจริงไหม
นี่โอ้โหนี่มันของจริงรุ่นเล็กเหรอคะเนี่ย
อ่า คือปกติอ่ะ อันเนี้ยมันต้องใหญ่กว่าของจริงนะแต่อันนี้ของจริงใหญ่กว่าของโฆษณา ไม่แต่โคตรโคตรน่ารักอ่ะ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะคะผม เออ เขาไม่ได้จ่ายเด็ดขาดเขาไม่ได้จ่ายอันนี้เขาไม่ได้จ่าย